สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาอยู่ที่โรงเรียนวัดท่าข้ามค่ะเราจะมาติดตามภารกิจที่2ของคุณป้าสมพูนกันตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะคุณป้าบอกว่าจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆค่ะ ป้าเข้ามาทำตรงนี้นานหรือยังคะ
ก็ หลายปีนะหลายปีก็รู้ว่าโรงเรียนตำบลเราเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าจะขาดการดูแลว่างั้นนะเรื่องอาหารการกิน เราก็บอกต่อว่างั้นเถอะว่าใครจะ เลี้ยงเด็ก เรื่องในโอกาสอะไรแล้วแต่ขอให้มาเลี้ยงที่ท่าข้ามนี่
ค่ะ
ทางนี้ยินดี ก็ให้ความร่วมมือ
อืม
ก็ทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
3 พอแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วสิ
หลายปีหลายปี
แล้วป้าทุนจากไหนอะถ้าเกิดสมมุติว่า
ทุนก็จากคนอื่นไงคนอื่นตามโรงงานมั่ง
มีขาดบ้างไหมเช่นว่าเขาช่วงนี้ไม่มีใครช่วยเลย
ก็มีผ
อืม
อ.ทางครูเนี่ยก็ช่วยกันหาทุนนักเรียนก็เลยเพิ่มขึ้นนะเนี่ยเพิ่ม
ค่ะ ก็ อ๋อ
จากเมื่อก่อนมีแค่40 คนเอง
ค่ะก็มาช่วยกันบริจาค
ใช่ใช่ท่าข้ามก็เลยเป็นโรงเรียนที่ เด็กก็เรียนดีนะได้รางวัลเยอะแยะเลยอย่างที่เมื่อกี้เห็นถ้วยรางวัลนะ
อ่า ค่ะ แล้วคุณป้ามาเลี้ยงที่นี่ที่เดียวเหรอคะ
เราไม่เคยเลี้ยงที่อื่นเลยเราก็เป็นจิตอาสาไง
แล้วป้ามาแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันเดี๋ยวนี้จะอบต.เขาจะ จัดสรรให้
ค่ะ
โดยอบต.ก็รัฐบาลนะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
ก็เรียกว่ามีตัวช่วยที่ยังมั่นคงมาก
มีตัวช่วยมีใช่มั่นคงมั่นคงมั่นคงแข็งแรงอย่างเรายังไม่แข็งแรง
<laughs>
อย่างเรานอกจากบอกคนอื่นก็วันเกิดใครมีอะไรก็มาช่วยเขาได้นะ
ค่ะ
เขาก็มีมานะ
ก็เน้นมาที่นี่
ก็มีเขาก็มีเขาจะทำ
อืม
ช่วยเหลือ
ค่ะ
เขาช่วยด้วยใจนะ อ้าวหนูมาเลย
ดูแล้วมีความสุขนะป้า
มีความสุขเด็กเขาก็มีความสุขด้วยฮะครูก็มีความสุขครูมีความสุขไหมครูยิ้มหน่อยครู เดี๋ยวไม่อร่อย หนูหยิบสิลูก หยิบเลย ไม่พอมาเติมได้นะคะ ครูบอกเต็มที่
ก็เขาก็ช่วยมีอะไรก็บางทีถามเขาว่าเออนั่นทำไงวะอันนี้ยังไงก็ช่วยกันเขาเป็นคนของประชาชน <laughs> พวกน้องๆก็ด่าเขานะ ว่ามึงไม่อยู่ติดบ้านเลยเดี๋ยวคนนั้นไป <laughs> นี่ไปนี่ เขาไปช่วยถ้าใคร มีอาการอะไรเงี้ยเขาจะไปเลยนะ คนเฒ่าคนแก่เขาไป ขี่มอเตอร์ไซค์เอาของไปให้เขา ชอบช่วยเหลือคนป้าว่าเขาดีนะ ป้าว่าช่วยเขาว่าดี พ่อแม่พี่น้องก็คอยสวนกันไว้นะ ช่วยให้ต้องช่วยเหลือคน
ก็คือในชุมชนคุณป้าก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทพอสมควร นะครับ การช่วยเหลือสังคมครับแล้วก็กลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เวลามีโรงเรียนมีกิจกรรมแล้วก็เชิญประชุมอย่างเงี้ยท่านจะมาเป็นประจำเลยนะครับมาดูแลมาช่วยนะครับ คือเหมือนกับว่าโรงเรียนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านมาดูแลอยู่ประจำก็มองรวมๆก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับที่เห็นเด็กๆแล้วก็ มาดูแลมาคอย ให้สิ่งดีๆกับเด็กๆนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำงานที่นี่ด้วยนะ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
นี่แหละสัมภาระที่จะต้องไป
มาหนูช่วยถือ
<laughs> ถือ เดี๋ยวป้าก็ต้องถอดหมวกก่อน
อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวหนูมาจัดการต่อ
ถือไปได้ใส่ไปในกระเป๋าได้เดี๋ยวมีให้
แอบ เผื่อจะง่วง ดูซิจะง่วงไหม
<laughs> ไม่ง่วงมั่งแป๊บเดียว
นี่เป็นยูนิฟอร์มที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่
อ๋อ
สิ นี่สัมภาระของเราที่มาทำงานขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไกล
คุณป้าสมพูนคะคุณป้ามาถึงตรงนี้ได้ยังไง
ก็เริ่มต้นก็ คิดว่า เราจะทำอะไรต่อไปนอกจากกลุ่มสตรีที่จะช่วยเหลือในด้านนี้แล้วเราก็เลย นึกขึ้นมาว่าเห็นผ่านนะมองแล้วเห็นผ่านว่า
อืม
ผู้ต้องขัง สำคัญนะ
ค่ะ
เขาขาดความอบอุ่น
อืม
ไม่มีญาติไม่มี บางครั้งไม่มีพ่อแม่ที่จะไปดูแลเขาเนี่ย เขาก็ต้อง มีจิตใจเหมือนเรานะเขาก็จะต้องว้าเหว
ค่ะ
คิดเหมือนนกอยู่ในกรงนั่นแหละ
อืม ค่ะ
บินไปก็ติดบินไปก็ติด
อืม
เขาก็จะเกิด ความโศกเศร้า เครียด เราก็เลย มีเพื่อน อยู่ที่เรือนจำ
ค่ะ
ก็เลยประสาน ไปทางเรือนจำเขาบอกยินดีเลยบอกเราจะไปสอน ทำกิจกรรมต่างๆ เราทำ15 ปีแล้วนะแต่บ้านเมตตาเนี่ย ป้ามาได้ เมื่อเขาเริ่
อืม
มรับ แต่ที่เรือนจำ นครปฐมสมุทรสาคร
ค่ะ
บางครั้งปียังย้ายไปนู่นเลยไปดูที่บ้านไผ่
อืม อืม
ที่โคราชดูนะ
ค่ะค่ะ
ไป
อ๋อแสดงว่าคุณป้านี่ไปทำสอนตามเรือนจำนี่มาก่อนก่อนที่จะมาถึงบ้านปราณี
ก่อน ใช่ใช่สอนที่นู่นมาก่อนแล้วมาบ้านปานีเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าบ้านปานีเนี่ยเราจะมาบ่อยได้เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งใกล้บ้านแล้วเป็นเด็ก
ค่ะ อืม
เยาวชนจริงๆเลยนี่เยาวชนนะวัยใสนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาจะต้องมาเป็นแบบนี้ เราจะมา หาน้อง
อืม
เราจะมาส่งเสริมอะไรให้น้องได้เป็นคนดีได้กลับไปสู่อ้อมอกของครอบครัวให้ได้เร็วที่สุด
เท่าที่เราทำงานร่วมกันจากในสมาคมสตรีไทยคาทอลิกนี่ก็10 กว่าปีแล้วค่ะที่ทำอย่างนี้ แล้วก็จากพาเราเข้าไปทำในเรือนจำเพราะว่าคุณสมพูนเป็นกรรมการคุมประพฤติอยู่ในเรือนจำนครปฐม ก็พาพวกเราเข้าไปจากในเรือนจำแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆตามกลุ่มต่างๆที่สามารถจะเข้าไปทำได้ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชวนเราเข้าไปแต่ถ้าเห็นก็เป็นแบบอย่างที่ง่ายๆมากของคุณสมพูนนี่เป็นแบบอย่างที่เรียบง่ายอะค่ะแต่ว่าอยากให้หลายๆคนเนี่ยที่อยากจะทำความดีเนี่ยพยายามที่จะมองแบบคุณสมพูนมองคือเห็นทุกอย่างเป็นธุระของตัวเองหมดนะคะ
ค่ะคุณป้าเอาอะไรมาสอนเด็กบ้าง
ก็ถามเขานะว่าหนูอยากทำอะไรกันเนี่ยใจหนูก็อยากทำขนม ไทยๆ
ค่ะ
ป้ายินดีจัดให้ เอาขนมไทยมาสอนแล้ว
อืม ค่ะ
นะแล้วเมื่อกี้ยังบอกอีกว่าหนูจะทำขนมใส่ไส้บอกก็ได้นะ
อืมค่ะ
เด็กจะต้องเรียนรู้จากเราเราจะต้องถ่ายทอดให้เด็กใช่ไหมแล้วเด็กเนี่ยวันหลังหมดจากรุ่นเราเด็กก็ไปถ่ายทอดต่อไป
อืมค่ะ
สังคมถึงอยู่ได้ถ้าสังคมมาเห็นแก่ตัวว่าโอ้ไม่ใช่ธุระเป็นไปไม่ได้
ค่ะ โอ้อันนี้แล้วคุณป้าเข้ามาสอนอย่างเนี้ยมากับกลุ่มสตรีแบบเนี้ย ได้ผลตอบแทนอะไรยังไงไหม
เนี่ยนะคือได้ผลตอบแทนนะคือได้ใจมากกว่า
ค่ะ
ได้ใจที่เราเนี่ย เกิดมาครั้งหนึ่งได้ทดแทนบุญคุณ ของแผ่นดิน
อืม ค่ะ
แล้วเกิดมาก็ขอบคุณแผ่นดินแล้วใช่ไหมเรายังได้ทดแทนบุญคุณแผ่นดินที่ว่าเพื่อนร่วมโลก
ค่ะ อืม
ร่วมบ้านร่วมชายคาเราเนี่ยเขามีความสุขเรามีความสุขนะถ้าคนอื่นมีความสุข
ค่ะ
ทุกวันนี้คิดอย่างเดียวนะว่า
อืม
ก่อนเราจะรับเราต้องเป็นผู้ให้
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เราจะรับอย่างเดียวไม่ได้
จริงๆมันยากนะป้าการให้บางคนอาจจะคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างก็จริงแต่มันต้องมีเชิดหน้าชูตาหน่อย
เออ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 ใช่เออเออนั่นเออใช่อย่า
มีคนให้รางวัลหน่อย คุณป้าคิดอย่างนั้นไหม
ถ้าคิดอย่างนั้นนะ อาจจะไม่ทำถ้าคิดว่าจะต้องมีรางวัลนะให้คนเห็นว่าเออนี่กูคนเก่งไม่ใช่นะ
อืม อืม
ไม่ใช่คนเก่งคนเก่งมันเกิดจากตัวเราเองเราอย่าหนึ่งอย่าหลงตัวเองสองเวลาจะทำอะไรแล้วแต่ต้องคิดอย่างเดียวละหนึ่งต้องมีความซื่อสัตย์
ค่ะ
สองต้องมีความรับผิดชอบ
ค่ะ
นะต้องเห็นใจ เห็นใจคนเห็นใจเขาไหมต้องเห็นใจกัน ไว้วางใจเขาด้วย
ค่ะ
ไม่ไว้ใจเขาเขาก็ไม่ไว้ใจเราเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เสียสละเนี่ยคือสิ่งที่ดีแล้วเสียสละเนี่ยต้องเสียสละงานบ้านก็มีบางคนจะบอกว่าไปทำทำไม บางทีได้ยินถาม แบบบ้านนอกเลยนะ มึงไปทำทำไมเนี่ย มึงได้เงินเดือนไหมบอกอ๋อเงินเดือนไม่มีแล้วแล้วมึงเอาเงินมาจากไหน
เออนั่นสิ
นี่ก็ถามนะเอ๊ะมึงไปทำผิดกฎหมายป่ะเนี่ยแล้วมึงมาทำอย่างนี้ ไม่มากมายเลยคิดแล้วไม่ได้มากมาย
อืม
พี่ช่วยเหลือทางสมาคมทางกลุ่มสตรีนะพี่จะใช้เงินทุนของพี่เอง
อืม
พี่พอมีบ้าง
ค่ะ
พี่เป็นคนค้าขาย
อืม
ซื้อถูกขายแพงก็แล้วแต่พี่ก็มีเงินคอเก็บไม่ใช่คนรวยนะแต่พี่สามารถที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ หยิบยื่นให้เขาได้
ได้ผู้ด้อยโอกาสพี่ช่วยได้
คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนเห็นความทุกข์ของคนอื่นของใครทุกคนเขาก็จะเข้ามาช่วยโดยที่ไม่เคยถามคิดว่าช่วยได้เขาก็จะช่วยทันทีโดยที่ว่าไม่ค่อยได้คำนึงถึงตัวเองบางทีก็ต้องไปรถคว่ำรถล้มไปชนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเพราะว่ามุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาแต่จะไปช่วย คนที่เดือดร้อนอย่างเดียวแล้วก็เวลาที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ไม่ยอมบอกใครแม้แต่ครอบครัวหรืออะไรเนี่ยหรือเพื่อนฝูงก็ไม่บอกว่าตัวเองไม่สบายไปเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ยอมบอกใครเพราะว่าความเกรงใจสังคมปัจจุบันก็คือ เขาก็จะเอาแต่ว่าเขาฉันได้อะไร นะฮะแต่คุณสมพูนเนี่ยไม่เคยถามว่าฉันจะได้อะไรมีแต่ฉันจะให้อะไรกับเขา
สุดท้ายคุณป้าก็ได้รางวัล
ได้เองโดยที่เอามาหานะ บอกอ๋อไม่ต้อง พี่ไม่ต้องเอารางวัลหรอก พี่ขอให้พี่ได้ทำเถอะเราต้องเป็นแกนนำที่ดีเราต้องเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยเรามีความสุขนะเนี่ย
อ่า
เมื่อกี้ก็เลี้ยงหมูมันก็มีความเหนื่อยใช่ไหมแต่มันก็หายเหนื่อยแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะที่บอกว่าได้รางวัลเนี่ยของป้าได้มารางวัลอะไรบ้างนอกจากแทนคุณแผ่นดิน
ได้รับรางวัลจากพระองค์โสม
ค่ะ
ไปรับบริจาคไม่ใช่ให้ไม่ให้บริจาคนะไปรับเป็นกาชาดไง
อ๋อ
เป็นกาชาดไปรับบริจาคโลหิต
ค่ะ
ในเขตอำเภอสามพรานป้าก็นั่งรถเมล์ไปรับบริจาคโลหิตแล้วป้าก็นั่งรถเมล์กลับเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวผ่านส่งแต่ไปรถเมล์
อา อืม อ๋อ
ก็มีความสุข
<laughs> ก็มีความสุข
7 บาทก็ถึงได้7 บาทก็ทำความดีได้นะ ภาคภูมิใจมากนะที่เราได้รับรางวัล คือรางวัลก็คือความดีที่เราได้ทำ เราก็คิดว่าการทำความดีนั้นจะว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายยากไหมมันก็ไม่ยากแต่ถ้าเราคิดอยากจะทำใช่ไหมถ้าเราอยากจะทำเนี่ยความดีเนี่ยทำได้ทุกคนในใจของพี่คิดเสมอว่า สักวันหนึ่งเราเนี่ยก็จะ แก่ลงเราก็อยากจะทำตัวอย่างที่ดีๆนะให้แก่น้องรุ่นหลัง ให้ทำแบบพี่ถึงแม้ไม่ได้มากได้สักนิดก็ยังดีนะคือว่าให้ทำแต่ความดีนะความดีนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำไปเถอะ
ป้าทำแบบนี้ป้าบอกว่ามีความสุข ป้าจะทำไปอีกนานไหม
ก็ทำคิดใจคิดนะว่าถ้าร่างกายยังแข็งแรง แข็งแรงแบบนี้นะ
ค่ะ
มันมีสักวันอาจจะไม่แข็งแรง ก็จะหยุดก็คือเยาวชนที่เราสอนเนี่ยเขาก็จะแทนเราเขาจะแทนเราได้ทำได้ทุกอย่างอยู่ที่ใจให้เราเข้มแข็ง
ค่ะ
นะให้สุขภาพเราดี พระจะประทานพรเราเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าใครอ่ะมันไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบมันต้องมีฝากน้ำต่อสู้
ค่ะ แต่บางคนอาจจะนึกไม่ออกเอ๊ะเราจะทำความดียังไงคุณค่าและนิยามที่ป้ามองเนี่ย
ใช่
เราควรจะทำดียังไงอะไรคือที่เราเรียกว่าความดี
ความดีเนี่ยความดีทำอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าง่าย
ค่ะ
หรือว่ามันจะยาก
ค่ะ
ความดีเนี่ยคนเราทุกคนเนี่ยต้องมีความดีมากน้อยต้องมีแน่นอนแต่ขอทำความดีให้ยั่งยืน
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ที่สังคมยังให้โอกาสกับเด็กๆที่อยู่ในสถานแรกรับเด็กและเยาวชนค่ะ และเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากสมาคม แล้วก็ป้าสมบูรณ์นะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ คือทำมาโดยตลอด แล้วก็ทำให้เด็กของเรามีอาชีพติดตัว แล้วก็นำไปเหมือนกับว่าไปฝึกอาชีพเมื่อที่อยู่ภายนอก เพราะว่าเด็กที่เข้ามากับเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็ ต้องการสิ่งเหล่านี้ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้นะคะ
ก็คือถ้าได้ตัวอย่างแต่นี้ว่าคุณสมพูนเนี่ยคือ ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะเห็นความทุกข์ร้อนของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นธุระของตัวเองที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าทุกคนเอาแบบอย่างของคุณสมพูนไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราหามีช่องทางที่เราจะทำดีได้ทั้งนั้นนะคะ
อาจจะมีบางคนที่จะถามว่าไปทำทำไมเพื่ออะไรบอกว่าไอ้คำตอบแบบนี้บางทีเราก็ตอบไม่ได้นะถ้าให้เราตอบเราจะบอกว่าที่เราทำแบบนี้เพราะเราทำแล้วเรามีความสุข มีความสุขมากๆนะ เราคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำอะไรแล้วแต่เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนถึงจะเป็นผู้รับแล้วเราทำงานเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมบางครั้งก็เหนื่อยความเหนื่อยมันจะหายไปคือกำลังใจผลที่จะได้รับนะก็คือกำลังใจซะมากกว่าแล้วในใจของเราทุกคิดทุกตลอดเวลาเลยว่าถ้าเรายังทำไหวถึงแม้อายุเราจะมากขอให้เท้าเราพาเราไปได้นะให้ใจเราสู้เราจะทำต่อไปจะทำไปเรื่อยๆ
ได้ติดตามกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของหญิงแกร่งหัวใจเหล็กคนนี้คงทำให้หลายท่านได้เห็นถึงความมุ่งมั่นเพียรพยายามในการช่วยเหลือและสนับสนุนของคนดีแทนคุณแผ่นดินเพื่อให้ชุมชนของท่านนั้นแข็งแรงตราบนานเท่านานค่ะ แรงบันดาลใจเล็กๆจากคนดีคือต้นทางแห่งพลังของความดีที่มีอีกกว่า 60 ล้านคนดีทั่วประเทศช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ